แทงแทงแทงมาแล้วแทงมาแล้ว support ครบ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เล่นอะไรอ่ะ ท็อปยอน
อันนี้เรากันหรือแล้วเนี่ย
กันกันกัน กูระเบิดไปแปะรถก่อน
โอ้โห ติดเป็น ซีโฟเลย
เออ ครบแล้ว
ไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ย อุ้ยอย่าอยู่ใกล้เลยอะ อืมบัดซบตายซะ เฮ้ยติดติดโอ้โอ้เอ้าได้เฉย
อ้าวเฮียอะไรหายกูลงไปซื้อซะละ
เว้ย วิชานินจาฮาโตริ
จูมี่จูมี่กลับมาจูมี่
เฮ้ยเราจะไปยืนหิวกูแน่หิวกูแน่
เฮ้ยบัชชันบัชชัน ไอ้เหี้ยไอ้กดระเบิดไม่ทัน
ชิบหายแล้วโอ้
บัชชันบัชชัน
หิวแตกแล้วกูจะรอเฮียอะไรล่ะ
อ้าวเหี้ยใครแม่งไม่เหยียบกับดักวะ
การวิ่งไปด้วยความเร็วเหนือแสง ที่พระอาทิตย์ยังตามไม่ทัน
เออเหี้ยไม่ไหว
โอ้ โอ้ โอ้เห็นบางอย่าง
เหี้ยโดนบัชชันเผาไอ้เหี้ย โดนบัชชันละลายเกาะไอ้เหี้ย
อ้าย ไม่นะกูแตก
โอ้ยเหี้ยแค่นี้กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมแต่ละคนแลดูแบบทรมานเหลือเกินวะ
ทรมานไอ้เหี้ย
กำลังไป
กูยังไม่ทันกดระเบิดเลยเหี้ย ตูมมัน
เฮ้ยบัดซบวัด โอ้หิวแหน่หิวแหน่
ไอ้เหี้ยกูหลงทาง
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยแตกเลยกู อยู่ดีก็ไปเฝ้าพระยุไล
อายุไรเกี่ยวอะไรวะ
มันเป็นคำเปรียบเปรย ใครวะเนี่ยไอ้กองเหรอ
ไอ้เหี้ยบัตชั่นบัตชั่นอีกแล้ว อ้า
<laughs> ร้องโหยหวนกันเลยทีเดียว
บอต้า บอต้าบัตชั่นไอ้เหี้ยกูหนีไม่ได้เลยสัส
อืมตายซะ ว้าย ว้ายพระพุทธองค์ ว้าย โอ้โหเกินต้าน
อ้าวเหี้ยไม่งหายไปแล้วไอ้สัส อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ยทำดี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยติด
โอ้โหชุดเดียวจอด หัวทิ่ม ขาชี้ฟ้า เอ้หลวงจีนมาเล่นเป็นอยู่นั่นน่ะ ไม่เป็นไม่เล่นเป็นละเล่นเก่งเลยอะ โอ้ใครโดนอะไรวะน่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อีเหมย
เออ อู้หู
อุ้ย โอ้ยยืนอย่างนี้ไม่ได้เลยอะ โอ้ยอีเหมย
โอ้ยเชี่ยเหมย โอ้ยกระจาย
วิชานินจาฮัตโตริ เอ้าอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยหลง
เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหลงจีนนี่หลายรอบแล้วนะไอ้สัตว์กูต้องตีที่หมายเลย
แม่งมี debuff ด้วยสัตว์
โอ้ยอีเหมยปิดปิดทางเข้า
เออใช่ใช่
หอยหลอด โอ้ย
โอ้ย
ใครหลับวะเนี่ย
กูเนี่ยแหละ โอ้ย อีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย โดนมอตาอีกแล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนอีเหมยอีกแก นินจาต้องลงไปอยู่ข้างล่าง โอ้ขี้เกียจเจอกับไอ้นี่หมายเลยแม่ง
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไม่ไหวว่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ย ไม่ไหว
แช่แข็งไอ้อีเหมย
สัตว์ จบแล้วไอ้เหี้ย
ไม่โน เออแล้วกูก็ตาย
ไอ้เหี้ย โคตรโกงเลยไอ้เหี้ย
<laughs>